สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมนายประยงปีเลี่ยมจากไร่ตระกูลปีเลี่ยม ก็ได้พามาชมแปลงหญ้าไนคือเก่านะครับ แปลงหญ้าไนแปลงนี้คือต่อสองนะครับ งามครับผม แปลงนี้ก็อยู่ติดถนน สี่เลนกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ ไปมาสะดวกนะครับ ท่านที่สนใจอยากจะได้ หญ้าสดหรือว่าท่อนพันธุ์ไปปลูกนะครับ พี่น้องก็ ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสาม หกสองหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่นะครับ ทางไร่ กับพร้อมตัดให้ซุมือนะครับ ก็ติดต่อมาเลยนะครับหญ้าไนไปปลูกให้งัวควายนะครับ หญ้าไนโปรตีนสูงนะครับ เกือบเทียบเท่ากับหัวอาหารสัตว์นะครับพี่น้อง ทางไร่ของเฮาก็เตรียมไว้ เนื้อที่ก็เกือบยี่สิบไร่นะครับ จากได้หญ้าสดก็มี ท่อนพันธุ์ไปปลูกก็งามนะครับ อยากได้แบบใดก็ติดต่อสั่งจองกันมาได้นะครับ ครับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ